โอเคครับก็สวัสดีครับอยู่กับผมพี่เจ้าหกล้อซิ่งครับ วันนี้ก็ คุ้นเคยกันดีครับคุ้นหน้าคุ้นตานะครับกับทีมงานดับตุงนะครับ วันนี้ก็ ช่างเขียว ลอกนาครับ โอ้หน้าดินสวยมากเลยครับ <laughs> โอ้ยวันนี้มาถึงไม่มีของฝากครับแหม เสียเกาะครับเสียเกาะนะครับมือปืนของดับตุงนะครับ แหม วันนี้ไม่เจอเท่าแก่เหมือนเดิมครับไม่เจอเท่าแก่นะครับ ไม่รู้ไปไหนแต่ละวันนะครับ หาตัวยากครับดับตุงนะครับ ค่อนข้างที่หาตัวยากนิดนึงครับ มันนิดเท่าไหร่เราเข้ามาทุกปีไม่เคยเจอครับไม่เคยเจอเลยจริงๆนะครับเมื่อวาน มาจากไหนไม่รู้ <laughs> ได้เจออยู่ช่วงเย็นแป๊บหนึ่งครับ เดี๋ยววันนี้จะพามาดูฝีมือของช่างเขียวครับ ผมยังไม่เคยเห็นช่างเขียวแกลอกนาสักทีนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดูนะครับเคยพาเคยพาดูแต่ช่างเขียวขุดสระนะพี่น้อง วันนี้จะพามาดูช่างเขียวลอกนากันบ้างนะครับ ว่าฝีมือจะดีขนาดไหน เอ้า มาแล้วครับมาแล้วมาแล้วโอ้ย วันนี้ผมฟลุกครับ วันนี้ผมฟลุกจริงๆนะครับ เออวันนี้ผมฟลุกแล้วพี่น้องถือว่าวันนี้เป็นวันที่โชคดีเลยนะครับ วันนี้ผมถือว่าผมโชคดีมากๆนะครับ ผมสวัสดีครับ
โอ้บ่าวไม้มาหาไหม
ผมไม่เคยโชคดีแบบนี้มาก่อนเลย จริงๆครับวันนี้
โชคดียังไงจ้ะ
วันนี้ผมโชคดีผมเข้ามาเจอป๋าตุงด้วย
โชคดี
เข้ามาเจอดาบตุง
เฮ้ยจะมาเสียค่าปรับให้ ไอ้กรมทรัพย์ไหม
ไหน
มาเมื่อกี้น่ะเต็มยศเลย
ที่อยู่ไหน
เดี๋ยวมันก็มานี่แหละ
ยายโรนี่
มือ มาแล้วนะ
จริงๆนะ
เดี๋ยวโทรหาก่อน
โอ้โทรหากรมทรัพย์แล้วครับ
เฮ้ยเอ็ง ไปแอบอยู่ตรงนั้นเด้อ
โอ้ครับครับ
แอบอยู่ตรงรถนั่นแหละแล้วเวลาจ่ายตังค์เอง
ครับ <laughs> แหม
เดี๋ยวโทรหาก่อน
วันนี้รีบวิ่งกี่คันปะ
สี่คันดิมาห้าคันมาสี่คัน
สี่คันคือเก่า วิ่งไปเทนู่นนะ โอ้โทรหาแล้วครับนี่
ไกลไหม
ใกล้อยู่ดิสี่คัน จอดรอหน่อย
วงไกล
เดี๋ยวคอยดู ป๋าเดี๋ยวจะโทรหา ไม่รับสายอีกครับ
โอ้เจ้านายอยู่ไหนครับ อ๋อ ผมอยู่บ่อนะผมอยู่บ่อมาหาได้ไหมงั้นน่ะ ครับ ครับผม ครับ เดี๋ยว เดี๋ยวรอนานไหมเนี่ย ผมจะไปธุระด้วยครับ ครับ ไม่ผมอาศัยรถลูกน้องเขามาครับ ผมไม่มีรถไป รถรถรถผมอะเขาเอาไปใช้งานแล้ว <laughs> ครับครับ ครับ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  ครับครับผมครับครับ
มาแล้วครับ สีเหลืองครับ สีเหลือง สีเหลืองสวยดี นะพี่น้อง
ว่า ลอกนาหรือว่าขุดเสา ไม่ลึกเลย
เดี๋ยวจะพาไปดูลอกนาหน่อยสิ อู้ดับตุงพาเล่นอะไรไม่รู้เมื่อกี้ ไปดูลอกนาดีกว่า ไปดูลอกนาดีกว่า ผมจะไม่ยุ่งนะ เรื่องนี้ผมจะไม่ยุ่ง <laughs> เพราะว่าผมยุ่งหลายทีแล้วเขาเล็งผมไว้แล้วนะครับ <laughs> มาไม่มาไม่รู้เลย ดับตุงจัดการไป ไม่รู้ใครเข้ามาครับ แต่ยังไม่มานะพี่น้อง ดูฝีมือช่างเขียวหน่อยสิ เออช่างเขียวเพลงวิก ทำไมมันเอียงทางนั้นล่ะ โอ้ถูกแล้วครับ เพราะว่าดินมันสูงทางนู้น ดินค่อนข้างจะนี่ครับเป็นเนิน ต่ำทางนี้สูงขึ้นไปทางนู้น อ๋อ โอ้ถือว่าฝีมือสุดจัดเลยนะพี่น้อง โอ้เสมอเป๊ะเลยครับ พอนั่งลงดูถึงรู้ว่ามันเท่ากัน เออ เพราะว่าที่มันค่อนข้างจะสูงไปทางนู้นครับ ก็ต้องลึกไปนู่น แต่ถือว่าเอาระดับน้ำมาถ่ายนี่เป๊ะเลยนะครับเยอะ ถึงกับระดับน้ำเลยทีเดียวนะพี่น้อง แต่ขณะนี้ถือว่าสวยแล้วครับนี่ ถือว่าจัดองศาได้ดีเลยทีเดียวนะครับสำหรับ ช่างเขียวนะครับ มาดูฝีมือครับ ช่างเขียวนี่พูดถึงไม่ได้ว่าแกแก่นะ แกก็อายุหลายแล้วนะครับนี่ แกอายุหลายเติบแล้วนะครับ น่าจะสี่สิบกว่าปีแล้ว ก็ยังฝีมืออยู่ครับนี่ สายตาแกยังค่อนข้างดีครับ ถือว่าน่าจะเก๋าเกมมาพอสมควรนะครับ ก่อนที่จะรู้จักกัน เรื่องประสบการณ์ไม่ต้องพูดถึงครับ นะครับ เอาดาบตุงไปไหนแล้วหนู ถือว่าฝีมือแกเอาเรื่องครับนี่ นะครับ ไม่ใช่งามแต่สระนะพี่น้อง โอ้ดาบตุงไปแล้วหนูเอาขึ้นไม่ได้ ดาบตุงขึ้นไม่ได้ครับโอ้เล่นอะไรอีกเนาะ โอ้ยตะลุมเลยครับ ได้ไหม อืดอืดอืดโอ้ไปได้ครับ ไปจ้อยดาบตุงไปจ้อย เข้ามาถึงบอกว่าโดนจับว่าสั้นว่าใครไม่รู้จะเข้ามา <laughs> เออไม่รู้แกพูดจริงพูดเล่นนะพี่น้อง เป็น เอส เค ศูนย์ สี่ ครับ Mark ทู ร้อยครับถือว่าใช้งานได้ดีนะครับนี่ ถือว่ายังใช้งานดีอยู่ ความไวถือว่าขนาดนี้ตักดินก็โอเคแล้วครับ <coughs> พอไปพอมาขนาดนี้แม่ช่างเขียวก็ใส่ดินค่อนข้างจะสวยครับ ใส่ดินสวยครับ เอามาป๋าตุงก็เปลี่ยนเครื่องครับไปตัวหนึ่งนะครับ เนาะ หลายๆคนที่เคยติดตามก็น่าจะรู้ดีนะครับ แต่ก็ถือว่าสภาพรถยังอยู่ดีนะครับ ยังใช้งานได้นานเลยนะครับ ถ้าอย่าง ช่างเขียวขับนี้แกก็ ไปเรื่อยๆครับนิ่มนะครับนิ่ม ขับแบบนี้ใช้งานกันยาวๆครับแมคโครนะครับ คนขับดูแลดีแล้วก็ไม่รุนแรง ถือว่าใช้งานได้นานเลยทีเดียวครับแมคโคร อยู่ที่การดูแลรักษาครับอยู่ที่การใช้งานนะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นรถแมคโครหรือรถรถดัม รถอะไรก็แล้วแต่นะครับ เราดูแลมันดี มันก็อยู่กับเราได้นานครับ ดูครับแกก็จะนิ่มๆของแกตามสไตล์ของแกครับ นี่ครับ ไม่ถือว่าช้านะครับขนาดนี้ ไม่ถือว่าช้าครับ ตักดินขนาดนี้โอเคแล้ว โอ้แกตักไปด้วยแกเก็บรายละเอียดไปด้วยเลยครับ ไม่ต้องมาเกาทีหลังนะพี่น้องนะ แกตักไปแกก็เก็บไปด้วยเลยนะครับ ไม่ต้องมาเกาทีหลังนะครับคือตักตักเสร็จแล้วเสร็จเลย แกจะตักสองฟันนะครับเก็บสองฟันครับนี่เห็นไหม ตักสองฟันเก็บสองฟันนะครับเพราะว่าพรุ่งนี้มีสี่ฟัน สังเกตดูนะครับเมื่อกี้ตักไปสองเก็บสองนะครับ แกจะไม่กำทีเดียวเต็มเมื่อกี้นะพี่น้องเห็นไหมแกจะตักสองเก็บสองนะครับ ถึงจะได้เกาก็เกาน้อยครับทีหลังนะครับ นี่ก็จะเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ จริงๆนะพี่น้องนะที่จริงผมก็ไม่เป็นหรอก ผมก็ดูดูไปงั้นแหละ <laughs> ผมยังขับแมคโครไม่เป็นเลยครับนี่ แกจะตักไปด้วยเก็บไปด้วยนะครับในบางครั้งนะครับมันก็จะกลายเป็นว่าเราไม่ต้อง มาเกาซ้ำหลายครั้งนะครับ โอ้ฝุ่น ฝุ่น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  แม่ดาบตุงแกมาแป๊บเดียวครับแกไม่ได้ลงมาคุยกับใครเลยนะครับ แล้วแกก็ไปไหมอะไรของแกเนาะ ว้า หันมาเอานี่บ้าง นิ่มครับ เอาดูกันเลยนิ่มหรือไม่นิ่มนะครับพี่น้อง ดูเอา เนิบเนิบครับแบบเรื่อยๆเสมอรึมนะพี่น้อง เอาอีกสักปุ้งกี้นึงอ่ะ โอ้ เนียนกริบครับพี่น้องดูครับไม่จกตานะฮะ ไม่ต้องมาจกตาจกหูจกตากันนะพี่น้องเต็มครับ เลย นี่ครับหลุมนิดเดียวแกก็กลบนะ โอ้สุดจัดครับอย่างป๋าตุงนี่ได้ช่างเขียวมาขับนี่ก็ ถือว่าโชคดีเหมือนกันนะครับช่างเขียวค่อนข้างจะประสบการณ์ครับ ขุดสระเก่าสระใหม่นะครับ ค่อนข้างจะฝีมือเอาการนะครับนี่ ลอกนาก็ดูครับนี่ผมเพิ่งเห็นแกลอกนานะเนี่ย สวยจัดนะครับ นี่สระลูกที่ผมมาพาเพื่อนๆมาดูเมื่อคลิปที่ที่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าสวยแค่ไหน ลอกนากับขุดสระเปรียบเทียบกันดูเลยครับ ไม่ใช่ว่า ขุดสระสวยลอกนาไม่สวยนะครับ เออเออเออ เดี๋ยวมาดูลอกนานะครับ เนียนกริบครับพี่น้อง เล็บต่อเล็บเลยครับไมโคร เดี๋ยวมาดูสระครับ อากาศร้อนมากเลยครับ นี่ครับแกทำ slope ด้วยนะพี่น้องนี่แกทำ slope ลงไปแล้วก็ไปปากสระตรงนู้นครับ สวยไหม ผมว่าโอเคเลยนะ สุดจัดเลยพี่น้อง นี่ สวยไหม ลึกมาก น่าจะสิบเมตรด้วยละมั้ง ขั้นต่ำแปดเมตรสบายๆครับนี่ สุดจัดครับ มาร์คทูร้อยครับ เยี่ยมเลยครับพี่น้อง จอดครับเกานิดเดียวก็จอดครับ ไม่เกาเยอะนะครับ ไม่สิ้นเปลืองนะครับก็ถือว่า โอเคเลยครับคนขับแมคโครนะครับ ฝีมือไหวพริบประสบการณ์เทคนิคนะครับ ผ่านครับเยอะผ่านกีตาร์เขาระดับอาจารย์แล้วครับนี่ <laughs> ลอกนาได้สวยครับ ระดับเป๊ะเลยครับช่างเขียว สุดจัดครับพี่น้อง ก็ถือว่าเป็นความโชคดีของดาบตุงนะครับที่ได้ช่างเขียวมาขับให้ ผมยอมรับเลยครับนี่ แกฝีมือเอาการเลยนะครับ เอา อย่าว่าไรใหญ่ห้างครับพี่น้อง คลิปนี้ลาเพื่อนๆไปก่อน <laughs> เพราะว่าเราจอดแล้วรอติดตามกันคลิปหน้าแล้วกันครับผมคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ